สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐิติรัตน์ ไชยมงคล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 โรงเรียนตลิ่งชันวิทยา วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ฐานนิยมและมัธยฐาน สอนโดยคุณครูชนิน นินดี เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
มารู้จักกับฐานนิยมกันค่ะ ฐานนิยมคือค่าของข้อมูลที่มีความถี่สูงสุด หรือตัวเลขตัวหนึ่งซ้ำกันมากที่สุด แต่ถ้าค่าสังเกตมีจำนวนเท่ากัน แสดงว่าข้อมูลนั้นไม่มีฐานนิยมค่ะ เรามาลองหาค่าฐานนิยมกันนะคะ จากตัวอย่างนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวเลขที่ซ้ำกันมากที่สุดนั่นก็คือ 15 นั่นแสดงว่าฐานนิยมของข้อนี้คือ 15 นั่นเองค่ะ
ตัวอย่างต่อมานะคะ ฐานนิยมข้อนี้จะมี 2 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ 60 และ 63 ค่ะ เพราะว่าทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเลขที่ซ้ำกันมากที่สุดในโจทย์ข้อนี้ค่ะ
ตัวอย่างสุดท้ายในฐานนิยมนะคะ จะเห็นว่าข้อนี้นะคะ มีการซ้ำกันจริงค่ะ แต่ว่าซ้ำกันเท่ากันหมดเลยนะคะ แสดงว่าข้อนี้นะคะ ฐานนิยมเท่ากับไม่มีนั่นเองค่ะ เรามารู้จักกับมัธยฐานกันต่อเลยนะคะ มัธยฐานคือค่าที่อยู่ตรงกลางของชุดข้อมูล หลังจากทำการเรียงลำดับแล้ว มัธยฐานเป็นค่าที่แบ่งข้อมูลออกเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งมีค่าน้อยกว่ามัธยฐาน อีกส่วนหนึ่งมีค่ามากกว่ามัธยฐานค่ะ การหามัธยฐานนะคะ แบ่งออกเป็น2กรณี กรณีที่1 จำนวนข้อมูลเป็นจำนวนคี่ ยกตัวอย่างนะคะ ข้อมูลมีทั้งหมด 7 ข้อมูล ได้แก่ 12 15 16 10 19 10 และ 14 นำตัวเลขมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากจะได้ 10 10 12 14 15 16 และ 19 สังเกตนะคะว่าค่าที่อยู่ตรงกลางของข้อมูลทั้งหมดนี้ นั่นก็คือ 14 แสดงว่าค่ามัธยฐานของข้อนี้เท่ากับ 14 ค่ะ กรณีที่2นะคะ จำนวนข้อมูลเป็นจำนวนคู่ ตัวอย่างนะคะ ข้อมูลมีทั้งหมด 8 ข้อมูล ได้แก่ 10 15 13 18 14 19 11 และ 12 นำข้อมูลมาเรียงจากน้อยไปมากจะได้ 10 11 12 13 14 15 18 และ 19 จะเห็นว่าการที่เป็นจำนวนคู่นั่นหมายความว่าไม่มีตัวเลขตรงกลาง หรือมีตัวเลขตรงกลาง 2 ตัวในขณะที่เราต้องการแค่ตัวเดียว จะเห็นว่าตรงกลางมีตัวเลข 2 ตัวคือ 13 และ 14 ให้นำตัวเลขทั้งสองนะคะ มาหาค่าเฉลี่ย ซึ่งค่าเฉลี่ยที่ได้ก็จะเป็นค่ามัธยฐานค่ะ เรามาแสดงวิธีทำกันค่ะ 13 บวก 14 หารด้วย 2 2 คือจำนวนตัวเลข 2 ตัวนี้นะคะ จะเท่ากับ 13.5 นั่นหมายความว่าค่ามัธยฐานของข้อนี้นั่นก็คือ 13.5 อยู่ระหว่าง 13 และ 14 ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมรับฟัง หากผิดพลาดประการใดขออภัยใน ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ